สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ผู้ใช้ Facebook กีสองสองกีได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพ ระบุว่าโพสต์นี้จะมาแชร์ประสบการณ์เฉียดตายล่าสุดให้ฟัง หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้ได้ไม่มากก็น้อยนะ เอาจริงๆก็คิดเหมือนกันว่าเราโชคดีมากที่ยังมีชีวิตอยู่ ย้อนกลับไปคืนวันที่ สิบหก เมษายน นั่งทำงานที่บ้านตามปกติถึงเที่ยงคืนก็อาบน้ำนอน ตื่นมากลางดึกประมาณตีสามครึ่งรู้สึกแปลกๆที่กลางหน้าอก อธิบายไม่ถูกว่ามันเรียกว่าแน่นหน้าอกหรือหวิว หรือว่าอะไรรู้แค่ว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้มาก่อน เลยตัดสินใจลุกไปอาบน้ำ เผื่อว่าอาการจะดีขึ้น อาบน้ำเสร็จออกมาก็ยังไม่ปกติ เลยลองนั่งพักในห้องน้ำดู ปรากฏว่ามีจังหวะหนึ่งที่ไม่สามารถควบคุมการทรงตัวของตัวเองได้ แล้วตัวก็เอียงไปพิงกับผนังกระจกข้างห้องน้ำ ค้างอยู่เท่านั้นประมาณหนึ่งนาที จนสุดท้ายสามารถฮึบกลับมาทรงตัวได้ เลยรีบเรียกรถพยาบาลให้ไปส่งที่โรงพยาบาล ระหว่างทางรู้สึกว่าหนาวจัง จะเป็นอะไรหรือเปล่าจนไปถึงโรงพยาบาลประมาณตีห้า พอบอกอาการคุณหมอขึ้นเตียงรอตรวจ วางกระเป๋าข้างตัว คุยได้อีก หนึ่งถึงสอง ประโยค แล้วภาพก็ตัดไปเลย หลังจากรู้สึกตัวอีกที จำได้ว่ามีพยาบาลอยู่รอบเตียง มีท่อช่วยหายใจสอดไว้ มีสายติดตามตัวเต็มไปหมด แล้วก็รู้สึกเจ็บบริเวณซี่โครง พยาบาลถามว่าจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นนะตอนนั้น ความทรงจำที่พาตัวเองมาโรงพยาบาลไม่มีเลย ยังคิดว่ารถคว่ำเหรอ เกิดอุบัติเหตุ ทำไมถึงมีท่อช่วยหายใจเลยทำมือเหมือนจับปากกาจะเขียน พี่พยาบาลหยิบกระดาษกับดินสอให้ เขียนไปว่าเกิดอะไรขึ้น พยาบาลก็บอกว่าพี่เกิด cardiac arrest ภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน คือหัวใจทำงานผิดปกติจนหยุดเต้น ปั๊มหัวใจไปสี่ครั้ง ช็อตไฟฟ้าแปดครั้ง รวมทั้งหมดที่หัวใจหยุดเต้น สิบเก้า นาที พี่พยาบาลบอกว่าดีที่เกิดเหตุที่โรงพยาบาล เลยมีเครื่องมือช่วยไว้ได้ทัน บางเคสกลับมาก็เป็นเจ้าชายนิทรา กลับมาขยับได้ขนาดนี้ถือว่าโชคดีมากสาเหตุตอนนั้นไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร จนคุณหมอไปฉีดสี แล้วพบว่ามีลิ่มเลือดไปอุดตันที่หัวใจห้องขวาล่าง เลยทำการดูดลิ่มเลือดออก ซึ่งเส้นเลือดหัวใจคุณหมอบอกว่าปกติดี แค่มีลิ่มเลือดไปอุดตัน ต้องฉีดยาสลายลิ่มเลือด จนกว่าจะออกจากโรงพยาบาล แล้วก็ต้องไป follow อีกครั้งสองสัปดาห์ สภาพรอยไหม้ข้างลำตัวกับบริเวณหน้าอกมาจากการช็อตไฟฟ้า ส่วนรอยช้ำที่ท้องมาจากการฉีดยาสลายลิ่มเลือด หลังจากเกิดเหตุชีวิตมันน่าเศร้า ถ้าวันหนึ่งเราต้องจากไป โดยที่ยังไม่ได้มีโอกาสบอกลา ตอนอยู่โรงพยาบาลวันที่สาม หลังจากถอดท่อช่วยหายใจ ก็ตัดสินใจอัดคลิปวิดีโอที่โรงพยาบาลเป็นข้อความบอกลาคนรอบตัว ใจลึกๆก็หวังว่าจะไม่ต้องใช้ แต่มีไว้น่าจะดีกว่า อย่างน้อยถ้าต้องไปจริงๆ ก็มีข้อความบอกลาให้คนรอบข้างได้ move on สาเหตุของลิ่มเลือดครั้งนี้ก็ยังไม่แน่ชัดว่ามาได้ยังไง เพราะปกติก็ออกกำลังกาย อาจจะมีทานของทอดของมันบ้าง แต่หลังจากได้โอกาสในการใช้ชีวิตเป็นครั้งที่สองจะปรับพฤติกรรมใหม่ไม่ทำงานหนักจนเกินไปทานข้าวให้ตรงเวลาแบ่งเวลาให้ถูกหาความสุขให้ตัวเองบ้างเพราะเราไม่รู้หรอกว่าวันไหนจะเป็นวันสุดท้ายของเรา หวังว่าเรื่องของผมจะช่วยเตือนสติให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ประมาทมีเรื่องอะไรที่อยากบอกคนรอบตัวอย่าเก็บไว้บอกให้เขารู้ตอนยังมีโอกาสอย่ารอจนมันสายไปและก็อย่าลืมตรวจสุขภาพด้วย ขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านที่อยู่ในเหตุการณ์และทำงานอย่างเต็มที่ในการช่วยผมกลับมาอีกครั้งขอบคุณมากที่ให้โอกาสสองในการใช้ชีวิตกับคนคนนี้สัญญาจะดูแลหัวใจและร่างกายของตัวเองให้ดีที่สุดครับ